ค่ะเด้อเด้อ
มียัง
มียัง
เปลี่ยนเวลา
เวลาแล้วไม่ใช่เวลาเดิมไม่หรอ
เวลาเดิมบ่าย 3
เวลาเดิม
ก็ประมาณบ่าย
แต่หนูต้องไป sound check กี่โมงเท่านั้นแหละ
มีนี่ยัง พี่ไม่ได้ยุ่งเลย F8 เลย เออพี่ก็ไม่เคย
อ๋อเหรอ
มีนี่ยังมีนี่ยัง มีนี่ยัง
แอนทำแบบนี้ค่ะ ว่าแอน
ไม่
เจอเจ้าของรถแล้ว
เนี่ยคนเนี้ยที่บอก
เขาเป็นใคร
ปั๊ม
แล้วก็หันไปตาเดียว
เขาออกมาแบบ Girls' Generation หลุดออกมาจากทีวีอ่ะ
นี่คือ generation แล้วเนี่ย
บอกปรับเป็นตัวจริง ไม่ใช่ละ
เนี่ยแบบที่นี่ก็เจอ generation
Generation ไหนอะพี่
ยุคอา
อุ้ยมึงทำอะไร
พี่ไม่เปลี่ยนใจไปเชียร์พี่คาชาไหมคะ
ไม่ค่ะ ทำไมอ่ะ
พี่คาชาเขาเป็น
ใช่หรอ
ไม่ใช่
จริงหนู
อยากมาผิดค่ะ
อุ๊ยหนูชอบจังเลยอ่ะหนูไม่คิดเลยนะว่าเขาจะชอบหนูตายละ
ใคร
ป้าแพรวา
เขาไม่ได้ชอบหนูล้อเล่น สเปคเขาเป็นหมวย
ก็ชอบสาวหมวย
แค่เขาลงลึกเลยว่าชอบน้องป่าเอฟ7เนี่ย
วันนี้นี่ก็หมวยไป
หนูว่าได้ยินน่ารักมากเลยอ่ะดิสูงเวอร์อ่ะ มันหนูสูงเลยค่ะพี่
ออกมาก็จะ
สูงมากเลย
เฮ้ยพี่อย่ามองขาหนูดิ
ทำไมสวยจะตายค่ะ
โอ้โหเสามิดเลยอ่ะ เพราะหนูผอมเกินเห็นไหม
ผอมไปแล้วเนี่ย
พี่เอทำอะไรคุณแม่มาเนี่ยไม่ได้
ค่ะคุณแม่หนูไปประทุษร้ายหรือเปล่า
เซเว่น
อยู่ข้าวต้องกลับไปอ่านเคมีอ่ะแล้วยังต้องไปโต๊ะแชร์กับคุณพ่อพรุ่งนี้สอบเคมีอ่ะ
จะลองดู
พระเจ้า
สบายอยู่แล้ว
พรุ่งนี้เจอกันกี่โมง
ทุ่มหนึ่งเหรอคะ
พรุ่งนี้หนูไปกี่โมง
วันนี้บอกมากี่โมงนะ
5 โมง
5 โมงเย็นอ่ะพี่เต้
อ๋อนึกว่า5 ทุ่ม
แต่ถ้าหนูมา4 โมง รีบไปเลยเราก็เออเราเหยลอยชาย
เขาต้องไปเร็ว
วันไหนลูกพรุ่งนี้
พรุ่งนี้
เลิกเรียน
เดี๋ยวพรุ่งนี้คุณอาไปรับเร็วไม่ได้โดดคาบสุดท้ายอาจารย์เขาไม่มาหนูก็เลยออกมา หนูจะโดดทำไมโดดได้ที่ไหนแล้วประตูมีอยู่แค่นี้ยามเฝ้า ออกมาได้ก็บุญแล้วนะ
ก็เลย3.5นี่เลยนะ
เลิศเวอร์
คันเมื่อกี้
ยามที่เรียนต้องปรับ อาจารย์เถอะ โดนด่าด้วย
หนูไปวันแรกนะเขาบอกว่าอะไรรู้เปล่าเขาบอก มาไงมาไง ไป หนูแบบเอออะไร
ไล่คนใช่ไหม
หนูว่าหนูไปทำงานมาค่ะคือหนูมาโรงเรียนสายเพราะว่าวันนั้นหนูมาถ่ายรายการ
คือ
ที่ของทัวร์ที่สัมภาษณ์ไปจีนอะ แล้วทีนี้หนูก็แบบ เดินเข้ามาก็ ไม่มาตอนเนี้ย หนูไปถ่ายรายการมาค่ะไปไหน หนูแบบ
ไปไหนล่ะ
ไปเลย
อย่ามันเร่งเยอะ
เดี๋ยวเร็วของหนูนี่เท่าไหร่
เหยียบแบบ106ไม่แปลกใจมาก
อ๋อ
เอาก็
อ้าว
หนูไม่บอก